อาหารของเจ้าตัวเล็กคือนมของแม่ แม่ลิงเองก็ต้องกินอาหารให้เยอะเช่นกัน เพื่อให้เพียงพอกับตนเองและส่งไปถึงลูกด้วย หลายสิ่งหลายอย่างต้องใช้เวลาในการเรียนรู้ เพื่อให้เข้าใจและทำได้อย่างชำนาญ แต่ความเป็นแม่ คือสิ่งเดียวที่เป็นสัญชาตญาณที่เกิดขึ้นเอง โดยไม่ต้องเรียนรู้อะไรมากมาย Keera นอนหลับตาพริ้มในอ้อมอกของแม่ ไม่มีความคาดหวังใดเท่ากับการอยากเห็นเจ้าตัวเล็กโตเป็นลิงใหญ่ในวันข้างหน้า ไม่มีใครรู้ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น